ตำอย่างไต
ตำยังตาย What do you mean?
ตำอย่างไตไลฟ์แล้วผมขึ้นไลฟ์ยังไงอ่ะ
What do you mean?
อืมไม่สิเพราะว่า กะบักหำจินมันยังทำได้เลย ฉันจะตำอย่างไตกามินว้าว you so cute.
Yeah.
มองไม่เห็นมันเล็กมากเลย ขอดูก่อน
<laughs>
อืม
น่ารักน่ารัก
มี
Yeah.
น่ารักมากไหม
Yeah. You.
น่ารักมาก
น่ารักน่ารักน่ารัก
อืมเหมือนกันน่ารักเหมือนกันนี่ขนาดจอเล็กนะเนี่ยออร่าเขายังพุ่งทะลุออกมา ถึงกำแพงบ้านผมเลยอ๋อ how ยังไงวะเนี่ยกดยังไงมันต้องมีวิธีมันต้องมีวิธีมาเรามาหาวิธีกันกามิน
อืม
เรามาหาวิธีให้จอใหญ่ You tired tired today?
โจย 다이어트?
อืมเหนื่อยใช่ไหม
Tired?
เออเหนื่อยไหมเหนื่อย
Yeah, เหนื่อยมีเหนื่อยเหนื่อย
อืมทุกคนเป็นห่วงคุณมากๆเลย
มากมาก
อ๋อ UJK U
Ah, take care.
<laughs>
Ah, take care. Yeah, okay, okay, I know.
มากเออถ้าเหนื่อยก็พักผ่อนให้น้องเข้าใจป่ะ
ไม่เข้าใจ
ถ้าเหนื่อยก็พักผ่อน
ใช่ไหมจะพักผ่อน
เพราะว่าบางทีอ่ะเราก็ไม่ต้องไปแปลนะเพื่อนบางทีเราก็คุยกันหลังบ้านมันก็มีความสุขอยู่แล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ย
มีความ สุข
พอคุณมาไทยเนี่ย
ขอบคุณมากไทยเหรอฟูฟู
<laughs> กะโตะ
ไม่
กะ
Why ตลกตลกกัตโต
ตึงตึงตึง
อ่ะคืออ่ะ me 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 you second girlfriend me me
Where you slow please what?
You now ตลกตลก because me
No, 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 no. Because cause กาโตะ
까똑?
คุณรู้ไหมเนี่ย
Who? Who?
ความลับเราแตกเลยเนี่ย ไม่ต้องไปแปลนะเพื่อน I tell you, my friend. คุณรู้ไหมว่าความลับที่ฉันเก็บมานาน มันรั่วไหลออกมาแล้ว Cause กาโตะกาโตะอ๋อ
<laughs>
ปกติผมจะปิดเสียง ปกติจะปิดเสียง ปกติจะปิดเสียง ดื้อกามิน
Yeah.
ทำไมคุณดื้อมาก
คุณลุงมาก
เช็ดจอก่อน ทำไมคุณดื้อมาก
ทำไมคุณรู้มาก
What time you go to bed กามิน
Yeah?
กี่โมงคุณ sleep กี่โมง
กี่โมง
Yeah. What time?
อ่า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  full screen?
แป๊บนึงผมจะทำไงเนี่ยกามินทำยังไงให้จอใหญ่ดี
Wait.
อ้าว กูเลยเล็กเลย
เลย
โอ้ยกามินขอโทษขอโทษ No, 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 you don't say, don't say, don't say.
Don't?
Yeah. So don't say follow me, Charlie. Sorry, Charlie, sorry, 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 sorry. Mega mega
미까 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 니까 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 니까
ตึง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  อืม อืม
Why sorry?
No, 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 no. อ้าว กดยังไงวะเนี่ย นี่เป็นชั่วโมงการเรียนรู้วิธีการกดจอใหญ่คู่นะครับผม How we can we จอใหญ่
뾰야이?
เฮ้ยอย่าเพิ่ง no, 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 no.
<laughs> Why? I don't know.
แล้วอืมกดยังไงอ่ะ มันต้องมีวิธี ตั้งค่า กดกลับจอ
Yeah?
อ้าว อ้าว อะไรวะเนี่ย
อะไร
เอออะไรครับเนี่ย